บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำขนมกล้วยกันค่ะ ขนมไทยแบบง่ายๆ อันนี้เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมสมัยตั้งแต่คุณยายเริ่มขายของเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ไปลงมือกันเลยจ้า ส่วนผสมของเราวันนี้จะมีแป้งทั้งหมดสามตัวนะคะ มีแป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งเท้าเยม่อมค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ยิ่งได้แบบงอมมากเท่าไหร่ขนมเราก็จะยิ่งหวานอร่อยมากขึ้นค่ะ หัวกะทิวันนี้หมูก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะจ๊ะ สะดวกหาซื้อง่ายค่ะ เกลือ มะพร้าวทึนทึก แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราจะเริ่มกันที่ของแห้งก่อนนะคะ ก็คือแป้งทั้งสามตัวค่ะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม ผสมกันรอไว้ก่อน ส่วนกล้วยนะคะ เราจะมายีให้เขาละเอียดก็ขยำนี่เลยอะค่ะ ง่ายสุดแล้ว ขนมกล้วยของเราวันนี้ค่ะ เอ่อ เขาจะไม่ได้เป็นแบบเนื้อเนียนละเอียดกริบไปเลยนะคะ เพราะว่าหมูต้องการให้เขาแบบมีความเป็นเนื้อกล้วยนิดนึงนะคะ ดังนั้นหมูก็เลยใช้วิธีการขยำแบบนี้นะคะ แค่ให้มันให้มันเละอะประมาณนั้น แต่ถ้าใครต้องการแบบเนียนกริบละเอียดไปเลย เป็นเนื้อเนียนไปเลย สามารถนำกล้วยไปปั่นได้นะคะ กล้วยเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ กลับมาที่แป้งค่ะ ตามด้วยหัวกะทินะคะ หัวกะทิเนี่ยหมูจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ เราก็นวดจนกระทั่งแป้งละลายเข้ากันหมดนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีแป้งเท้านะที่ยังแบบว่าแอบเป็นเม็ดๆอยู่อะค่ะ พอแป้งละลายเข้ากันดีหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือเป็นเม็ดๆแล้ว เราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวน้ำตาลเขาก็จะละลายเหลวขึ้นอีกนะคะ ตามด้วยกล้วยที่เรายีไว้ค่ะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะ ถ้าใครอยากให้เนื้อเนียนไปเลยนะคะ อย่างที่หมูบอกตอนแรก ก็เทกระมังนี้ค่ะ ลงเครื่องปั่น แล้วก็ปั่นให้เนียนได้เลยนะ แต่ว่าหมูชอบความเป็นเนื้อกล้วยบ้างนะคะ เวลาทานแล้วมันมันรู้สึกว่าเออได้กินขนมกล้วยอะ่ะ คนไปจนกระทั่งเรารู้สึกว่าน้ำตาลเขาละลายหมดอะค่ะ เนี่ยถ้าเวลาเราคนอยู่กับมือนะคะ เราจะรู้สึกได้ว่าเออน้ำตาลอะมันละลายแล้วหรือยังเนาะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็จะตามด้วยหัวกะทิส่วนที่สองนะคะ อ้าว พอเข้ากันดีแล้วสุดท้าย ใส่มะพร้าวทึนทึกค่ะ ที่ชั่งเตรียมเอาไว้ ตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยใส่ลงไปนะคะ จะช่วยทำให้ขนมกล้วยของเราอ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรสสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ คือเวลาทานเข้าไปก็จะมีเนื้อมะพร้าวด้วย มันก็จะมันๆเนาะ แล้วก็เป็นการเพิ่มเนื้อขนมไปอีก อีกทางในตัวด้วยนะคะ เราก็จะได้ขนมเยอะชิ้นขึ้น มะพร้าวที่ใช้แนะนำให้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะ ไม่เอามะพร้าวแก่จัดนะคะ ไม่งั้นมัน มันแข็งอะค่ะ ไม่อร่อย นี่ เห็นไหม น่าทานมากๆ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนนะคะ วางพักไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก่อนค่ะ ระหว่างที่เราพักขนมไว้ค่ะ เราก็ไปตั้งซึ้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ครบเวลาแล้วค่ะ หมูก็จะมาตักหยอดเลย วันนี้หมูจะใช้เป็นถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ มันแลเป็นขนมไทยดีอะ เราก็ใส่ให้เต็มได้เลยนะ ต้องรอให้น้ำในซึ้งเดือดก่อนนะคะ เราก็วางได้เลย จับเวลานึ่ง ยี่สิบ นาทีค่ะ อ่า ครบเวลาแล้วค่ะ โอ้ ขนมสวยน่าทานเลยค่ะ ใส่ให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เวลานึ่งเสร็จแล้วก็จะสวยน่าทานแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพักขนมให้หายร้อนก่อน ตอนนี้ยังแกะไม่ได้นะคะ มันร้อนอยู่มันจะติดถ้วยอยู่นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้หมูก็จะมีทั้งแบบที่เป็นถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ ใส่เป็นถาดก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ขายทั้งถาดเลยก็ได้ หรือใครที่ชอบแบบว่าใส่พิมพ์ซิลิโคน ให้มันแกะได้เป็นดอกแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญคือต้องรอให้ขนมเราแบบเย็นสนิท สนิทคือจริงๆเลยนะคะ ห้ามแบบว่ามีอุ่นๆนะคะ เพราะว่าขนมเราจะนุ่ม ไม่แข็งนะคะ ดังนั้นถ้าเขาไม่เย็นสนิทหรือว่า เอ่อ ไม่แห้งจริงๆอะค่ะ เราจะแกะยากมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นดอกสวยๆ บาง บางคนชอบเนาะแบบนี้ ใส่แพ็คเป็นถาดแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาจะมีฝามาเข้าชุดกัน อันนี้ก็เป็นไอเดียค่ะ ก็สวยน่ารักดีนะคะ ติดสติกเกอร์ที่ร้านนิดนึง ส่วนอันนี้ที่เป็นถ้วยนะคะ เวลาที่เราจะเอาออกจากถ้วยค่ะ เราก็จะมีไม้ ไม้พายอันเล็กๆนะคะ เอ่อ พยายามให้เขาแบนๆบางๆนิดนึงนะคะ เวลาเอาออกจากถ้วยก็พยายามแนบ กดแนบไปกับถ้วยนะคะ ให้รอบเลยค่ะ แล้วก็เอาขึ้น ขนมเราก็จะนุ่มๆนะคะ เด้งได้เห็นไหม ไม่แข็งกระด้างนะคะ น่าทานมากๆ เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม นุ่มมากค่ะ อร่อย เนี่ย เนี่ยค่ะ ขนมนุ่มมาก
ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆ ไว้พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ